จบลงไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับฟุตบอลในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลายๆคนก็คงจะทราบในส่วนของผลการแข่งขันกันไปแล้วนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกนะฮะลิเวอร์พูลกำลังจะไล่จี้แมนซิตี้เข้ามาแบบหายใจรดต้นคอมากขึ้นครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้ส่วนซิตี้สะดุดพลาดท่าให้กับสเปอร์นะครับแต่ว่ายังไงครับในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปติดตามนะฮะว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวคราวอะไรที่มันน่าสนใจกันบ้างนะครับไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนจะไปว่ากันถึงข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะแฟนๆสปอร์ตโปรครับศูนย์รวมความบันเทิงด้านกีฬาครบวงจรนะฮะง่ายๆครับแค่เป็นสมาชิกกับสปอร์ตโปรนะครับคุณจะสามารถเล่นกีฬาได้ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่บ้านก็ตามครับจะนั่งเล่นจะนอนเล่นจะยืนเล่นก็ได้หมดเลยนะครับเรียกว่าบันเทิงแน่นอนนะฮะยังไงก็แอดมาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะครับได้ที่ ไลน์ แอด แอด สปอร์ตโปร คนวัยมันพันกีฬานะครับอ่ะไปดูข่าวสารความเคลื่อนไหวกันหน่อยก็แล้วกันครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มจาก ข่าวล่าสุดนี่ก็คือหลังจากที่แมนยูนะฮะชนะลีดส์ยูไนเต็ดได้สี่ประตูต่อสองเนี่ยรอยคีนอดีตตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ออกมาแสดงความมั่นใจเลยครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยแมนยูของเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะจบในลำดับที่สี่แล้วก็แย่งพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไป ครองได้นะครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มเด็ดดวงเลยฮะบุกไปเอาชนะลีดส์ได้สี่ประตูต่อสองอย่างที่บอกครับนำ สองศูนย์ โดนตามตีเสมอ สองสอง ใน ห้าสิบแปด วินาทีสุดท้ายพลิกกลับมาชนะสี่ประตูต่อสองครับคือรอยคินก็แสดงความมั่นใจเลยครับว่า ทีมของเขาเนี่ยถ้าไม่ไปหลุดฟอร์มกันเองหรือว่าไม่ไป เขาเรียกว่าพลาดกันเองเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหากับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับถึงแม้ว่าในส่วนของอันดับที่สี่เนี่ยจะมีแย่งกันอยู่นะตอนนี้เนี่ยประมาณสามทีมครับก็คือแมนยูอาร์เซนอลแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับอาร์เซนอลกับสเปอร์เนี่ยแข่งน้อยกว่าแมนยูอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นคู่แข่งกันโดยตรงซึ่งคีนก็แสดงความมั่นอกมั่นใจครับว่าถ้าไม่พลาดกันเองตำแหน่งที่สี่แล้วก็พื้นที่ไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกน่าจะตกเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วน อีกหนึ่งทีมร่วมเมืองครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีข่าวคราวเรียกว่าเป็นข่าวคราวดีกว่านะฮะไม่เว้นวันเลยทีเดียวครับสำหรับนักเตะของแมนซิตี้ครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นความผิดของตัวนักเตะด้วยหรือเปล่าครับล่าสุดครับฟิลโฟเดนเจ้าตัวอาจจะไม่ได้ไปสร้างปัญหาอะไรครับแต่ว่ามันไปเกิดเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นกับคุณแม่ของฟิลโฟเดนครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยไปโดนเขาเรียกว่าแฟนบอลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับ สาวหมัดเข้าใส่ครับ โอ้โห คุณแม่โฟเดนครับ ก็คือแคลร์โฟเดน คือคุณแม่ของฟิลโฟเดนเนี่ย แคลร์โฟเดนไปดูมวยครับ ที่ เอ โอ Arena นะครับ ซึ่งเป็น เกมที่อาเมียข่านครับ ชกกับทางด้านเคลบรูคนะครับ แล้วก็ไปมีคลิปหลุดออกมาครับ ว่าคุณแม่เนี่ยโดนทำร้ายร่างกายนะครับ แต่ว่า ยังไม่แน่ใจถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเกิดจากจากอะไรนะครับ แต่ว่าในคลิปที่แสดงออกมาแล้วก็ภาพข่าวที่แสดงออกมาเนี่ยมันเหมือนมีมีปากเสียงกันครับ แล้วก็คุณแม่ของฟิลโฟเดนเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ แฟนๆแมนซิตี้ไม่รู้จะ happy ดีหรือเปล่านะ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยนักเตะแมนซิตี้เองเนี่ยมักจะมีข่าวคราว นอกสนามอยู่บ่อยๆครับ อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยฟิลโฟเดนก็มีข่าวว่าออกไปปาร์ตี้ออกไปเมากันหลังจบเกม กับพวกนักเตะอย่างริยาดมาเรสอะไรพวกนี้นะครับ จนเป๊ปนี่ต้องออกมาให้สัมภาษณ์ แต่เป๊ปนี่ก็ถือว่าเป็นกุนซือที่ควบคุมอยู่เหมือนกันนะ เอาอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเป๊ปก็ให้สัมภาษณ์แบบติดตลกไปครับว่าโอ้สงสัยต้องลงโทษแล้วล่ะ แต่ว่าลงโทษโทษฐานที่ไม่ชวนเจ้าตัวไปด้วยนะครับ แต่ว่าหลายคนก็เชื่อกันว่าหลังบ้านจริงๆเนี่ยก็คงจะมีการ ลงโทษกันกันสักเล็กน้อยทางวินัยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป๊ปก็ถือว่ารับมือกับสื่อได้ดีพอสมควรนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆอ่ะข้ามไปที่ลีกเอิงกันบ้างกับนักเตะที่ ถือว่าเนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งในตลาดซื้อขายเหมือนกันนะครับ ก็คือออราลิยองซูเอมันนี่นะครับ เป็นมิดฟิลด์ของทางด้านโมนาโกนะครับ คือล่าสุดโมนาโกออกมาบอกว่าจะปฏิเสธทุกข้อเสนอจากบรรดาทีมชั้นนำในยุโรปครับ ที่จะมาขอซื้อตัวซูอาเมนี่ในซัมเมอร์นี้ครับ ซึ่งทีมที่ให้ความสนใจเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี ลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด รวมไปถึงยูเวนตุสนี่ก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้ามีการซื้อขายกันจริงๆเนี่ยค่าตัวที่เขาประเมินกันคร่าวๆเนี่ยประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์นู่นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าตัวที่ค่อนข้างมหาศาลสำหรับนักเตะดาวรุ่งคนนี้นะครับอ่ะอีกหนึ่งข่าวครับอาร์เซนอลกันบ้างครับ มิเกลอาร์เตต้าล่าสุดออกมาสัมภาษณ์ว่ามาตินโอเดการ์ดคนนี้นี่แหละครับ จะเป็นว่าที่กัปตันทีมคนใหม่ของนักเตะอาร์เซนอลครับ เพราะว่าเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีเป็นที่พึ่งของทีม แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงนะฮะ กัปตันคนปัจจุบันเนี่ยก็คือลากาเซตก็มีโอกาสย้ายทีมนะครับ ฉะนั้นเนี่ย หน้าที่ของกัปตันทีมก็อาจจะตกเป็นของมาตินโอเดการ์ดได้จากคำสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้านะครับส่วนข่าวสุดท้ายอะที่น่าสนใจครับเมมฟิสเดปายครับล่าสุดตกเป็นตัวสำรองกับบาร์ซ่าเพราะว่าซื้อ นักเตะตัวรุกมาเพียบเลยนะครับล่าสุดมีข่าวว่าสามทีมยักษ์ใหญ่จากกาโชเซเรียอาให้ความสนใจในตัวของเมมฟิสเดปายครับนั่นก็คือยูเวนตุส เอซีมิลานและอินเตอร์มิลานนะครับคือเดปายเนี่ยเซ็นสัญญากับบาร์ซ่าแค่สองปีครับฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะย้ายทีมก็ค่อนข้างสูงในราคาที่ไม่แพงมากนะครับอ่ะนี่ก็คือคร่าวๆทั้งหมดทั้งมวล เกี่ยวกับข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยังไงก็อย่าลืมนะฮะใครดูแล้วชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆของ Sport Pro นะครับช่วงท้ายนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยครับ Sport Pro ครับตาโลโก้ก็อยู่ที่มุมบนซ้ายของจอทุกๆท่านเลยนะฮะ Sport Pro คนวัยมันพันกีฬานะครับใครที่ชื่นชอบในการเชียร์กีฬาก็อย่าลืม add เข้าไปนะครับ แอท สปอร์ตโปร นะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ